让灵魂都彼此解脱。
สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่ 4 เป้ยเป้ยสายฟ้า ตอนที่ 1 เป้ยเป้ยพูดอย่างประหลาดใจ น้องฮั่ว เจ้าคิดดีแล้วเหรอ การเข้าร่วมสำนักไม่ใช่เรื่องเล็ก ถึงแม้สำนักถังของพวกเราจะเสื่อมถอยแต่ก็เคยเป็นสำนักอันดับหนึ่งในใต้ล่า ถ้าในอนาคตเจ้าเสียใจคิดจะทรยศสำนักไม่ว่าข้าหรือถังหย่าก็จะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ ฮั่วอวี้ห้าวพยักหน้าพี่เป้ยเป้ยข้าคิดดีแล้วข้าไม่มีญาติพี่น้องอายุยังน้อยครั้งนี้มาที่ป่าใหญ่สิงโตถึงได้รู้ว่าโลกภายนอกอันตรายแค่ไหน ข้าอยากประสบความสำเร็จเป็นผู้ใช้วิญญาณที่แข็งแกร่งการเข้าร่วมสำนักถังถือเป็นทางลัดไม่เพียงแต่ทำให้ข้าได้เข้าสถาบันสื่อไหลเคอร์ ยังได้รับคำแนะนำจากพวกท่านและข้าเชื่อใจพวกท่านพวกท่านยอมบอกความยากลำบากของสำนักถังให้ข้าฟังข้ารู้สึกได้ถึงความจริงใจของพวกท่าน ข้ายินดีที่จะร่วมสร้างความรุ่งโรจน์ของสำนักถังไปพร้อมกับพวกท่าน ดีพูดได้ดีมาก ถังอย่าดีใจจนกอดฮั่วอวีห้าว เป้ยเป้ยมองเขาพยักหน้าอย่างที่เขารู้สึกฮั่วอวีห้าวเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเด็กวัยเดียวกันถึงจะได้วงแหวนวิญญาณวงแรกตอนอายุเกิน10 ขวบแต่ถึงแม้พรสวรรค์จะเป็นสิ่งสำคัญความพยายามก็ขาดไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นผู้ครอบครองพลังวิญญาณจิตที่หายากสำนักถังก็ถือว่าโชคดี กลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวถังหยาทำให้ฮั่วอวีห้าวหน้าแดงไม่กล้าขยับยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เป้ยเป้ยช่วยเขาไว้อาจารย์เสี่ยวหยา ถังหยาถึงได้ปล่อยมือจากฮั่วอวีห้าวมองเขาด้วยรอยยิ้มดูพอใจมากแน่นอนว่าเธอจะไม่ยอมรับว่าที่อยากให้ฮั่วอวีห้าวเข้าร่วมสำนักถังตั้งแต่แรกเป็นเพราะปลาเผาที่เขาทำอร่อยเกินไป เสี่ยวอวีห้าวทำพิธีไหว้ครูเถอะ ตอนนี้สำนักถังมีแค่3 คน ก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากเจ้าไหว้ข้าเรียกข้าว่าอาจารย์ต่อไปก็เป็นคนของสำนักถังแล้วถังหยาพูดอย่างจริงจัง ฮั่วอวีห้าวพยักหน้าคุกเข่าลงตรงหน้าถังหยาศิษย์ฮั่วอวีห้าวขอคารวะอาจารย์ ถังหยายืนนิ่งปล่อยให้เขาไหว้3 ครั้งจึงพยุงเขาขึ้น ดีมากอวีห้าวต่อไปเจ้าก็เป็นศิษย์คนที่2ของอาจารย์แล้วไปไหว้พี่ชายของเจ้าพูดพลางชี้ไปที่เป้ยเป้ยข้างๆขอคารวะพี่ชายฮั่วอวีห้าวโค้งคำนับเป้ยเป้ยอีกครั้ง เป้ยเป้ยยิ้มน้องชายไม่ต้องเกรงใจต่อไปก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ถังหยาถอนหายใจอวีห้าวต่อไปเจ้าก็เรียกข้าว่าอาจารย์เสี่ยวอย่าเหมือนเป้ยเป้ยก็แล้วกัน แต่อย่าเรียนแบบที่เขาไม่มีมารยาทรู้ไหม ครับอาจารย์หลังจากไหว้ครูแล้วฮั่วอวี่ห้าวก็ดูเกรงๆแต่ความสับสนในใจก็สงบลงการเข้าร่วมสำนักถังทำให้เขารู้สึกปลอดภัยความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในใจเขามานานแล้ว ถังหยาพลิกข้อมือหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมาจากไหนไม่รู้ยื่นให้ฮั่วอวี่ห้าวเสี่ยวอวี่ห้าวนี่คือสำเนาของตำราล้ำค่าสวรรค์บันทึกวิชาลับของสำนักถังไว้วิชาปราณสวรรค์เป็นพื้นฐานของทุกอย่างใช้มันทำสมาธิจะช่วยเร่งความเร็วในการบ่มเพาะของเจ้าระดับการบ่มเพาะของเจาะยังต่ำการเปลี่ยนยนต์มาฝึกวิชาปราณสวรรค์จะไม่มีผลกระทบใดๆเดี๋ยวข้ากับเป้ยเป้ยจะสอนเจ้าฝึกนอกจากวิชาปราณสวรรค์แล้วตำราล้ำค่าสวรรค์ยังบันทึกวิชาลับอีก5อย่างคือวิชามือหยกสวรรค์วิชาเนตรม่วงสุดขั้ววิชาควบคุมวิชาหลบหลีกและวิชาใช้อาวุธลับ108วิธีอาวุธลับสำนักถังของพวกเราขึ้นชื่อเรื่องอาวุธลับแต่ต้องมีพื้นฐานที่ดีก่อนถึงจะเริ่มฝึกได้ ตอนนี้เจ้าต้องฝึกวิชาลับ5อย่างนี้ก่อนต่อไปข้าจะสอนเรื่องอาวุธลับให้ ข้าบอกไปแล้วว่าวิชาลับของสำนักถังมีอย่างหนึ่งที่เหมาะกับเจ้ามาก นั่นคือวิชาเนตรม่วงสุดขั้ววิชาเนตรม่วงสุดขั้วเป็นวิชาฝึกดวงตาฝึกระดับหนึ่งแล้วจะปล่อยพลังโจมตีที่แข็งแกร่งออกมาได้ พลังวิญญาณของเจ้าคือดวงตาไม่มีวิชาไหนเหมาะกับเจ้ามากกว่านี้อีกแล้ว เจ้าต้องฝึกให้หนัก ฮั่วววี่ห้าวรับตำราล้ำค่าสวรรค์ที่ถังหยายื่นให้เก็บไว้ในอกอย่างระมัดระวังขอบคุณอาจารย์ข้าจะตั้งใจฝึก เป้ยเป้ยกดที่เข็มขัดของตัวเองเข็มขัดสีดำสนิทฝังด้วยหยกสีขาวรูปวงกลมปรากฏขึ้นในมือของเขา น้องชายเข็มขัดเส้นนี้ลอกเลียนแบบมาจากอาวุธวิญญาณ24สะพานจันทร์กระจ่างของถังซานบรรพบุรุษของสำนักถังถือเป็นของขวัญต้อนรับจากพี่ชายมีมันแล้ว เจ้าจะพกของได้สะดวกขึ้น พูดพลางเป้ยเป้ยก็ช่วยฮั่วอวีห้าวคาดเข็มขัด24สะพานจันทร์กระจ่างและสอนวิธีใช้ให้เขาหยก24ชิ้นบนเข็มขัดเส้นนี้แต่ละชิ้นมีพื้นที่เก็บของขนาดครึ่งเมตรสามารถเก็บของได้ทุกชนิดแค่ใช้พลังวิญญาณนำทางก็ใช้ได้แล้วเป็นอาวุธวิญญาณที่ล้ำค่ามาก พรสวรรค์ของฮั่วอวีห้าวไม่ดีส่วนใหญ่เป็นเพราะสภาพร่างกายแต่เขาฉลาดมากลองไม่กี่ครั้งก็สามารถควบคุม24สะพานจันทร์กระจ่างได้อย่างง่ายดายเพียงแต่ระหว่างควบคุมพลังวิญญาณที่น้อยนิดของเขาก็ถูกใช้ไปไม่น้อย ถังหยากล่าวว่าเสี่ยวอวีห้าวครั้งนี้ข้ากับพี่ชายของเจ้าออกมา ก็เพื่อล่าสัตว์วิญญาณเพิ่มวงแหวนวิญญาณเจ้ามากับพวกเราก่อนพอข้าล่าเสร็จแล้วจะพาเจ้ากลับไปที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ ครับอาจารย์ฮั่วอวีห้าวรีบตอบตกลงด้วยความเคารพ ถังหยาหัวเราะคิกคักถึงจะไหว้ครูแล้วแต่เจ้าก็ไม่ต้องเกรงขนาดนั้นสำนักถังมีแค่พวกเรา3คน จะทำตัวเคร่งขรึมไปทำไม เป้ยเป้ยพูดอย่างไม่สบอารมณ์มีอาจารย์แบบเจ้าศิษย์จะเกรงได้ยังไงฟ้าเริ่มมืดแล้ว พวกเรารีบเดินทางกันเถอะหวังว่าจะโชคดีเจอสัตว์วิญญาณที่เหมาะสม แล้วล่าได้ที่ป่ารอบนอกของป่าใหญ่ซิงโต ถังหยาพยักหน้าไปกันเถอะ ถังหยาเดินนำหน้าเป้ยไปจูงมือฮั่วอวีห้าวเดินตามหลังทั้ง3คนเร่งฝีเท้ามุ่งหน้าไปยังป่าใหญ่ซิงโต หลังจากได้วงแหวนวิญญาณวงแรกแล้วฮั่วอวี่ห้าวรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าระดับการบ่มเพาะของตัวเองเพิ่มขึ้นมาก โดยเฉพาะความแข็งแกร่งของร่างกายทำให้เขารู้สึกสบายขึ้นระหว่างเดินทางแต่เมื่อเทียบกับถังหย่าและเป้ยเป้ยความเร็วยังคงห่างไกลมีพลังวิญญาณที่อ่อนโยนส่งมาจากมือของเป้ยเป้ยพาเขาวิ่งฮั่วอวี่ห้าวแทบไม่ต้องออกแรงเลย ระหว่างเดินทางเป้ยเป้ยพูดกับฮั่วอวี่ห้าวว่าน้องชายวิชาปราณสวรรค์ของสำนักถังพวกเราเป็นหนึ่งในวิชาบ่มเพาะที่ดีที่สุดในทวีปแค่เจ้าฝึกฝนอย่างหนักก็จะได้รับผลตอบแทนแน่นอน ข้าจะอธิบายเคล็ดลับการฝึกวิชาปราณสวรรค์ให้เจ้าฟัง เจ้าต้องจำให้ดี ครับฮั่วอวี่ห้าวพยักหน้าตั้งใจฟังคำอธิบายของเป้ยเป้ย เป้ยเป้ยไม่เพียงแต่ดูสุภาพยังมีนิสัยที่อ่อนโยนและละเอียดอ่อนตอนอธิบายวิธีการฝึกวิชาปราณสวรรค์ให้ฮั่วอวี่ห้าวก็อธิบายรายละเอียดทุกอย่างอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเจอจุดที่ฮั่วอวี่ห้าวไม่เข้าใจก็จะอธิบายอย่างละเอียดทำให้ฮั่วอวี่ห้าวจดจ่ออยู่กับวิชาที่แปลกประหลาดนี้ในไม่ช้า ถังหยาที่เดินนำหน้าอดไม่ได้ที่จะแลบลิ้นเพราะเธอมั่นใจว่าถ้าเป็นเธอที่อธิบายให้ฮั่วอวี่ห้าวฟังจะไม่มีทางอธิบายได้เป็นระบบแบบที่เป้ยเป้ยพูดเธอเป็นประมุขสำนักถังที่ไม่มีคุณสมบัติจริงๆสำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่4เป้ยเป้ยสายฟ้าตอนที่2เป้ยเป้ยพูดฮั่วอวี่ห้าวฟังเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยามโดยไม่รู้ตัว ถนนหายไปแล้วรอบๆล้วนเป็นป่าทึบอากาศสดชื่นขึ้นแต่กลับมีความรู้สึกกดดันแปลกๆแผ่ออกมาจากส่วนลึกของป่า วิธีการฝึกก็ประมาณนี้ส่วนรายละเอียด เจ้าต้องลองฝึกเองแล้วค่อยๆค้นหามีอะไรไม่เข้าใจก็มาถามข้าเป้ยเป้ยพูดกับฮั่วอวี่ห้าว ขอบคุณพี่ชายความเคารพของฮั่วอวี่ห้าวที่มีต่อเป้ยเป้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆระหว่างที่เขาอธิบายจึงยิ่งเคารพมากขึ้น ในตอนนั้นถังหยาที่เดินนำหน้าก็ได้ยินเห็นเธอก้าวเท้าอย่างรวดเร็วร่างกายพุ่งไปที่ต้นไม้ทางด้านซ้ายฮั่วอวี่ห้าวเห็นเพียงแสงวาบวาบลิงบาบูนลมที่เกือบจะฆ่าเขาก็ตกลงมาจากบนต้นไม้ ถังหยาพูดอย่างไม่สบอารมณ์ลิงบาบูนลมพวกนี้น่ารำคาญจริงๆไม่เพียงแต่จะโจมตีก่อนยังชอบลอบโจมตีอีก เมื่อกี้ฮั่วอวี่ห้าวไม่ได้ใช้เนตรวิญญาณจึงมองไม่เห็นว่าถังหยาโจมตียังไงอาจารย์เสี่ยวหยาเมื่อกี้ท่านใช้ทักษะวิญญาณเหรอ ถังหยาพูดอย่างภาคภูมิใจไม่ใช่ทักษะวิญญาณเป็นวิชาหลบหลีกกับอาวุธลับของสำนักถังไหมเจ้าตั้งใจฝึกต่อไปก็ทำได้ เสี่ยวหยาระวังสีหน้าของเป้ยเปรี้ยเปลี่ยนไปยกมือขวาขึ้นทำท่าจะคว้าถังหยาพวกเขามักจะร่วมมือกันถังหยาใช้ปลายเท้าแต่พื้นร่างกายลอยขึ้นราวกับไม่มีน้ำหนักถูกแรงดูดจากมือของเป้ยเป้ดึงไป เงาดำทะมึนตกลงพื้นส่งเสียงปุบเบาๆตามมาด้วยกลิ่นหอมหวาน ฮั่วอวี่ห้าวรู้สึกมึนหัวแต่ก็มีกระแสลมเย็นๆพุ่งออกมาจากร่างกายปิดปากและจมูกของเขามีไอเย็นพ่นออกมาจากปากและจมูกของฮั่วอวี่ห้าวพ่นพิษที่สูดดมเข้าไปเล็กน้อยออกไป ธาตุน้ำแข็งพลังวิญญาณที่สองของข้าฮั่วอวิห้าวนึกถึงที่มาของกระแสลมเย็นๆนี้ทันทีแต่การควบคุมกระแสลมเย็นๆนี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เขาที่ทำในขณะที่เขากำลังดีใจกับผลของพลังวิญญาณที่สองของตัวเองถังหยาก็ถูกแรงดูดจากฝ่ามือของเป้ยเป้ดึงเข้ามาใกล้เธอกดมือขวาลงบนไหล่ของเป้ยเป้ยร่างกายม้วนตัวพลิกตัวไปอยู่ด้านหลังเป้ยเป้ย วงแหวนวิญญาณสองวงปรากฏขึ้นใต้เท้าของถังหยาแสงสีเหลืองสว่างไสววงแหวนวิญญาณสองวงของเธอเป็นระดับ100 ปี เถาวัลย์สีฟ้ายาวหลายเส้นพุ่งออกมาจากร่างกายของถังหยามีเส้น1,000รอบเอวของฮั่วอวิห้าวส่วนเถาวัลย์ที่เหลือก็แผ่ออกไปไกล เมื่อเทียบกับถังหยาเป้ยเป้ยที่ยืนอยู่ข้างหน้าทำให้ฮั่วอวีห้าวตกใจยิ่งกว่า ตลอดมาในใจของเขาพี่ชายคนนี้เป็นคนอ่อนโยนสุภาพเวลาอยู่ข้างๆถังหยาก็มักจะยิ้มอย่างอ่อนโยนทำให้คนอื่นรู้สึกเป็นมิตรแต่ตอนนี้เขากลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนในขณะที่ถังหยาพุ่งข้ามหัวเขาไปแสงสีฟ้าเจิดจ้าก็ปรากฏขึ้นที่หน้าผากของเป้ยเป้ยจากนั้นแสงสีฟ้าก็แผ่กระจายไปทั่วร่างกายกระแสไฟฟ้าสีน้ำเงินม่วงเหมือนงูเล็กๆพุ่งออกมาพันรอบตัวเขาดูเผินๆการเปลี่ยนแปลงของเป้ยเป้ยไม่ได้มากนอกจากมีสัญลักษณ์สายฟ้าสีฟ้าที่หน้าผากแล้วมีเพียงจุดเดียวที่เปลี่ยนไปเพราะการปลดปล่อยพลังวิญญาณ แต่การเปลี่ยนแปลงเพียงจุดเดียวนี้ก็ทำให้ฮั่วอวิห้าวมองผู้ใช้วิญญาณในมุมมองใหม่ ส่วนที่เปลี่ยนไปคือแขนขวาของเขาแขนเสื้อข้างขวาขาดวิ่นกลายเป็นเถ้าธุลีเพราะแขนขวาที่ขยายใหญ่ขึ้นแขนยาวขึ้นครึ่งฉือทั้งแขนใหญ่โตปกคลุมด้วยเกล็ดสีน้ำเงินม่วงมือกลายเป็นกรงเล็บปกคลุมด้วยเกล็ดแบบเดียวกันข้อต่อทุกข้อบนมือขึ้นกระแสไฟฟ้าสีน้ำเงินม่วงที่พันรอบตัวเขารวมตัวกันและไหลเวียนอยู่บนแขนวงแหวนวิญญาณ3วง2วงสีเหลือง1วงสีม่วงไม่ได้พันรอบตัวเขาเหมือนวิญญาจารย์ทั่วไปแต่พันรอบแขนที่เปลี่ยนไปนี้3วงวิญญาณชั้นสูงพี่ชายที่อายุมากกว่าเขาแค่ 4-5 ปีเป็นถึงผู้ใช้วิญญาณระดับสูงกว่า30แล้วและวงแหวนวิญญาณของเขายังเป็น2วง100 ปี1วงพันปีระดับสูงสุด ในบรรดาวงแหวนวิญญาณสีขาวหมายถึง10 ปีสีเหลืองหมายถึง100 ปีสีม่วงหมายถึงพันปีส่วนสีดำที่สูงกว่าหมายถึงหมื่นปีส่วนสัตว์วิญญาณแสนปีที่เคยรังแกหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองท่ากลายเป็นวงแหวนวิญญาณก็จะเป็นสีแดง ก่อนหน้านี้ฮั่วอวิห้าวเคยถามแล้วเป้ยเป้ยอายุ15 ปีเท่ากับถังหยาเป้ยเป้ยเกิดก่อนเล็กน้อยอายุเท่านี้เป็นถึงวิญญาณชั้นสูงและยังมีวงแหวนวิญญาณระดับนี้เรียกว่าอัจฉริยะก็ไม่ผิดดูจากระดับการบ่มเพาะเขาก็เหนือกว่าถังหยาที่เป็นอาจารย์ซึ่งเป็นแค่มหาวิญญาจารย์ระดับ20 กว่า กว้ากเงาดำที่ตกลงพื้นดีดตัวขึ้นพุ่งเข้าใส่เป้ยเป้ย เป้ยเป้ยได้ยินดวงตาเป็นประกายสีม่วงสะบัดแขนขวาที่ใหญ่โตทันใดนั้นก็มีตาข่ายไฟฟ้าปรากฏขึ้นกลางอากาศขวางทางเงาดำ เปรี้ยงเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเงาดำกระเด็นกลับส่วนเป้ยเป้ยก็เซถอยหลังไป 3 4 9 สีหน้าเปลี่ยนไปเห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของศัตรูเกินความคาดหมายของเขา เป็นงูแมนดาร่าว้าวระดับพันปีดีเลยเป้ยเป้ยข้าเอาตัวนี้ถังหย่าไม่ตกใจกลับดีใจร้องเสียงดัง ตอนนี้ฮั่วอวี่ห้าวก็เห็นเงาดำที่โจมตีพวกเขาอย่างชัดเจน มันคืองูขนาดใหญ่ยาว3 เมตรทั้งตัวเป็นสีชมพูมีตุ่มเล็กๆบนหัวเหมือนดอกไม้ เห็นได้ชัดว่าเป้ยเป้ยไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนถังหยาสีหน้าเคร่งขรึมถึงแม้เขาจะเป็นวิญญาณชั้นสูงแต่การเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณพันปีก็ยังยากที่จะชนะนี่เป็นเพราะพลังวิญญาณของเขาแข็งแกร่งพอถ้าเป็นวิญญาจารย์ระดับเดียวกันเห็นสัตว์วิญญาณพันปีก็คงวิ่งหนีอย่างเดียว เสี่ยวหย่าเจ้าปกป้องอวิห้าไว้เป้ยเป้ยตะโกนวงแหวนวิญญาณวงแรกบนแขนขวาของเขาก็สว่างขึ้นพลังวิญญาณที่รุนแรงกรงเล็บมังกรสีน้ำเงินม่วงขนาดประมาณ1 ฉือที่สร้างจากสายฟ้าก็พุ่งออกไปฟาดใส่งูแมนดาร่า กรงเล็บมังกรสายฟ้าทักษะวิญญาณแรกของเป้ยเป้ย งูแมนดาร่าเจ้าเล่ห์มากก่อนหน้านี้ยังนอนขดอยู่บนพื้นแต่ตอนนี้พอเป้ยเป้ยเริ่มโจมตีมันก็ดีดตัวขึ้นกระโดดขึ้นไปกลางอากาศสะบัดหางยาวในอากาศทันใดนั้นก็เหมือนแสงสีชมพูพุ่งเข้าใส่เป้ยเป้ย เป้ยเป้ยไม่ได้ถอยกลับพุ่งเข้าหาย่อตัวลงใช้ท่าหลบหลีกแวบหายไปอย่างรวดเร็วกรงเล็บมังกรสายฟ้าที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ก็เลี้ยวกลางอากาศไล่ตามงูแมนดาร่าจากด้านหลังพร้อมกันนั้นวงแหวนวิญญาณวงที่สองบนแขนขวาของเขาก็สว่างขึ้นสายฟ้ามากมายขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นลูกศรสายฟ้าพุ่งว่าไปมาในอากาศกลายเป็นตาข่ายสายฟ้าปกคลุมงูแมนดาร่า สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่4เป้ยเป้ยสายฟ้าตอนที่3กรงเล็บมังกรสายฟ้าก่อนหน้านี้แค่เพื่อให้งูแมนดาร่าขยับตัวส่วนตาข่ายที่สร้างจากทักษะวิญญาณที่สองสายฟ้าหมื่นเส้นคือกับดักที่แท้จริงแค่โดนตาข่ายนี้กรงเล็บมังกรสายฟ้าที่ตามมาจากด้านหลังถึงจะไม่สามารถสร้างบาดแผลร้ายแรงให้งูแมนดาร่าอย่างน้อยก็ได้เปรียบ แต่ความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณพันปีไม่ใช่แค่พูดเล่นๆเห็นตาข่ายกำลังจะหุบก็มีหมอกสีชมพูพ่นออกมาจากปากงูแมนดาร่ากลิ่นหอมหวานที่เข้มข้นกว่าเดิม10 เท่าแผ่กระจายออกไป ถังหยาพาหัวอวิหายอย่างรวดเร็วกลัวว่าจะโดนบนใบหน้าที่สวยงามก็เผยแวววิตกกังวลเป็นครั้งแรก ลูกศรสายฟ้าที่สร้างจากสายฟ้าหมื่นเส้นถูกหมอกพิษสีชมพูพ่นใส่เหมือนโดนน้ำสาดพลังยังอยู่แต่กลับกระจัดกระจาย งูแมนดาร่าแสดงความดุร้ายออกมายืดตัวขึ้นกลางอากาศพุ่งชนตาข่ายไฟฟ้าชนจนตาข่ายสายฟ้าหมื่นเส้นเป็นรูในขณะที่บินออกไปก็สะบัดหางปลายหางเป็นแสงสีชมพูเจิดจ้าฟาดใส่กรงเล็บมังกรสายฟ้าที่ตามมาทำลายทักษะวิญญาณแรกของเป้ยเป้ยจนแหลกละเอียด แต่การโจมตีของเป้ยเป้ยก็ไม่ไร้ผลในฐานะหนึ่งในสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดพลังโจมตีของเขาในระดับเดียวกันถือว่าแข็งแกร่งที่สุดถึงแม้ว่างูแมนดาร่าจะดุร้ายแต่หลังจากทำลายทักษะวิญญาณสายฟ้าสองอย่างก็มีแสงสายฟ้าเล็กๆปรากฏขึ้นบนตัวมันหลังจากตกลงพื้นก็ไม่สามารถโจมตีต่อได้ เป้ยเป้ยก็ไม่ได้ไล่ตามหมอกพิษสีชมพูกระจายอยู่ในอากาศเขาไม่กล้าแต่ต้องรีบถอยหลังพร้อมกับหยิบขวดยาออกมาเทยาเม็ดหนึ่งกินแล้วโยนขวดให้ถังยา ถังยารับขวดยาเทยาออกมา2เม็ดกิน1เม็ดอีกเม็ดหนึ่งยัดใส่ปากฮั่วอวีห้าว เป้ยเป้ยข้าช่วยเจ้าเองถังยาพูดพลางกินยา เป้ยเป้ยส่ายหน้าเจ้านี่จัดการยากคงต้องสู้กันยาวแถวนี้น่าจะมีสัตว์วิญญาณอื่นๆอีกเจ้าระวังตัวด้วยข้าจัดการมันเองและปกป้องอวีห้าวด้วย นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่เป้ยเป้ยเตือนถังหยาให้ปกป้องฮั่วอวีห้าวฮั่วอวีห้าวรู้สึกอบอุ่นในใจตั้งแต่เกิดมานอกจากแม่แล้วก็ไม่เคยมีใครดีกับเขาขนาดนี้เขาก็อดตื่นเต้นไม่ได้ ข้าจะช่วยพี่ชายข้าไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ ฮั่วอวีห้าวรีบปล่อยพลังวิญญาณส่งไปที่เนตรวิญญาณทักษะวิญญาณที่เพิ่งได้ก็ปรากฏขึ้นในหัวของเขาทันที แสงสีทองจางๆปรากฏขึ้นในดวงตาสีฟ้าครามอีกครั้งวงแหวนวิญญาณสีขาวส่องประกายลอยขึ้นมาจากใต้เท้า ดูเผินๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ในวินาทีต่อมาร่างกายของเป้ยเป้ยและถังหยาก็สั่นสะท้านดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ ในสายตาของพวกเขาการไหลของเวลาดูเหมือนจะช้าลงทุกอย่างรอบตัวชัดเจนขึ้น ทุกที่ที่สายตามองไปจะมีข้อมูลมากมายปรากฏขึ้นในหัวของพวกเขาเป้ยเป้ยมองงูแมนดาร่าในหัวของเขาก็จะปรากฏระยะห่างระหว่างเขากับงูแมนดาร่าแม้แต่การเปลี่ยนแปลงพลังของกล้ามเนื้อทุกมัดบนตัวงูแมนดาร่ารายละเอียดทั้งหมดปรากฏขึ้นในหัวของเขาอย่างชัดเจน ไม่เพียงเท่านั้นในรัศมี30เมตรไม่ต้องใช้ตามองทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรากฏขึ้นในหัวของพวกเขาแบบ3มิติการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็จะสะท้อนอยู่ในสมองของพวกเขาทันที นี่คือ ไม่ว่าจะเป็นเป้ยเป้ยหรือถังหยาก็นึกถึงฮั่วอวีห้าวเป็นอย่างแรกนี่คือทักษะวิญญาณแรกของฮั่วอวีห้าวเหรอทำไมถึงมหัศจรรย์ขนาดนี้ มีพลังเสริมแบบนี้การรับมือกับศัตรูก็ง่ายขึ้นเยอะโดยเฉพาะสัตว์วิญญาณที่เชี่ยวชาญด้านความเร็วอย่างงูแมนดาร่ายิ่งสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูได้สำหรับเป้ยเป้ยที่มีพลังโจมตีสูงไม่มีอะไรมีประสิทธิภาพมากไปกว่าพลังเสริมนี้แล้ว ทักษะที่ได้จากวงแหวนวิญญาณ10ปีกลับแข็งแกร่งขนาดนี้ความสามารถในการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมสมกับเป็นพลังวิญญาณกลายพันธุ์พลังจิตที่หายาก แน่นอนว่าฮั่วอวีห้าวไม่รู้ว่าเป้ยเป้ยและถังหยานำความมหัศจรรย์ที่เขาแสดงออกมาไปเชื่อมโยงกับพลังวิญญาณกลายพันธุ์จริงๆแล้วสิ่งที่เขาใช้ไม่ใช่ทักษะเดียวแต่เป็นสองทักษะ ทักษะวิญญาณแรกที่ได้จากวงแหวนวิญญาณล้านปีการตรวจจับทางจิตทักษะวิญญาณที่สองการแบ่งปันทางจิต ทักษะทั้งสองเป็นทักษะเสริมฮั่วอวีห้าวก็เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกถึงแม้จะยังไม่เข้าใจความลึกลับของทักษะวิญญาณทั้งสองอย่างถ่องแท้แต่ก็แสดงผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมออกมา ด้วยความแข็งแกร่งของร่างกายเขาในตอนนี้พลังของทักษะวิญญาณที่ได้จากวงแหวนวิญญาณที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกลายเป็นเทียบเท่ากับสัตว์วิญญาณ400ปี ดังนั้นขอบเขตของการตรวจจับทางจิตและการแบ่งปันทางจิตจึงอยู่ในรัศมีประมาณ30เมตรแต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้มากสุดก็แค่แบ่งปันความสามารถในการตรวจจับทางจิตให้กับเป้าหมาย3คนพร้อมกันมากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้ว ทักษะวิญญาณทั้งสองนี้ใช้พลังวิญญาณไม่มากแต่กลับใช้พลังจิตของฮั่วอวี่ห้าวพอสมควรกล่าวได้ว่าเขาใช้ทั้งพลังจิตและพลังวิญญาณในการใช้ทักษะทั้งสองนี้ด้วยระดับการบ่มเพาะของเขาในตอนนี้อย่างน้อยก็ใช้ได้หนึ่งเครือส่วนจะใช้ได้นานแค่ไหนต้องลองดูถึงจะรู้ เสียงคำรามต่ำดังขึ้นจากร่างกายของเป้ยเป้ยเห็นแสงสีน้ำเงินม่วงเจิดจ้าพวยพุ่งพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาเกล็ดบนแขนขวาแผ่ขยายไปที่ร่างกายปกคลุมหน้าอกด้านขวาออร่าของเขาก็พุ่งสูงขึ้นในทันทีวงแหวนวิญญาณวงที่3สีม่วงก็เปล่งแสงเจิดจ้า ทักษะวิญญาณพันปีโทสสายฟ้า ในฐานะผู้ครอบครองสัตว์วิญญาณที่มีพลังโจมตีแข็งแกร่งที่สุดทักษะวิญญาณที่3โทสสายฟ้าสามารถเพิ่มพลังโจมตีของเป้ยเป้ยได้มากกว่า 50% และยังเพิ่มคุณสมบัติสายฟ้าเป็น2เท่าถึงแม้จะไม่ใช่ทักษะโจมตีโดยตรงแต่ก็สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเป้ยเป้ยขึ้นอย่างมากแม้แต่วิญญาณเจ้าระดับ4ถ้าพลังวิญญาณอ่อนแอก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ถึงแม้เป้ยเป้ยจะอายุยังน้อยแต่ก็มีประสบการณ์การต่อสู้มากมายได้รับการสนับสนุนจากการตรวจจับทางจิตและการแบ่งปันทางจิตของห้าววี่ห้าวเขารู้ว่าโอกาสของเขามาถึงแล้วเพราะไม่รู้ว่าฮั่วอวี่ห้าวจะอดทนได้นานแค่ไหนเขาจึงทุ่มสุดตัวใช้ความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเองออกมาทันที แสงสีน้ำเงินม่วงพวยพุ่งออกมาจากกรงเล็บมังกรที่มือขวากรงเล็บมังกรสายฟ้าที่ใหญ่กว่าเดิมเท่าตัวปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป้ยเป้ยไม่ได้ปล่อยมันออกไปแต่พุ่งเข้าใส่งูแมนดาร่าพันปี งูแมนดาร่าก็เจ้าเล่ห์ระดับการบ่มเพาะพันปีทำให้มันมีสติปัญญาออร่าที่เป้ยเป้ยปล่อยออกมาทำให้มันรู้สึกถึงอันตรายไม่สนใจที่จะทำร้ายศัตรูอีกต่อไปพ่นพิษใส่เป้ยเป้ยแล้วหันหลังวิ่งหนี ฮึมเป้ยเป้ยได้ยินดวงตากลายเป็นลึกล้ำแสงสายฟ้าเล็กๆพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาสลายพิษพร้อมกันนั้นก็ใช้กรงเล็บมังกรสายฟ้าที่มือขวาคว้าไปที่อากาศทางด้านซ้าย ตอนนี้ผลของการตรวจจับทางจิตของฮั่วอวี่ห้าวก็แสดงออกมาอย่างเต็มที่เพราะเขาแบ่งปันการตรวจจับทางจิตให้กับเป้ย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 ถึงได้คาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูได้ตอนที่งูแมนดาร่าดีดตัวขึ้น มันกำลังจะหนีไปทางซ้ายของเป้ยเป้ยและแรงดูดมหาศาลก็ปรากฏขึ้นบนเส้นทางที่มันต้องผ่านเหมือนกับว่ามันส่งตัวเองไปให้เป้ยเป้ยแรงดูดมหาศาลดึงงูแมนดาร่าทำให้มันหยุดชะงักถูกลากเข้าหาเป้ยเป้ย เผชิญหน้ากับวิกฤตชีวิตและความตายงูแมนดาร่าก็ระเบิดพลังออกมาแสงสีชมพูเจิดจ้าพวยพุ่งพุ่งออกมาจากหัวส่งเสียงร้องฟอตุ่มที่เหมือนดอกไม้บนหัวก็ระเบิดเลือดสีชมพูพุ่งเข้าใส่เป้ยเป้ย แต่เป้ยเป้ยรับมือล่วงหน้าอีกครั้งในวินาทีก่อนที่ตุ่มที่เหมือนดอกไม้จะระเบิดกรงเล็บมังกรสายฟ้าที่มือขวาของเขาก็ฟาดออกไประเบิดใส่งูแมนดาร่าในจังหวะที่ตุ่มนั้นระเบิด เลือดสีชมพูที่พุ่งออกมาถูกแรงระเบิดสลายไปแต่เป้ยเป้ยก็ตกใจเพราะกรงเล็บมังกรสายฟ้าที่เขาปล่อยออกไปกลายเป็นสีชมพูหลังจากโดนเลือดสีชมพูนั้นถ้าเขาไม่ได้คาดการล่วงหน้าโดนเลือดนี้เข้าไปคงแย่แน่ๆ เป้ยเป้ยพุ่งตัวไปข้างหน้าครั้งนี้งูแมนดาร่าพันปีไม่มีวิธีต่อต้านแล้วถูกกรงเล็บขวาของเป้ยเป้ยจับที่จุดตายมันยังพยายามใช้ลำตัวพันเป้ยเป้ยแต่ก็ถูกสายฟ้าที่ระเบิดออกมาจากสายฟ้าหมื่นเส้นของเป้ยเป้ยช็อตจนสลบไป งูแมนดาร่าพันปีขึ้นชื่อเรื่องร่างกายที่แข็งแกร่งและความเร็วแต่เมื่อเจอกับเป้ยเป้ยที่มีพลังวิญญาณแข็งแกร่งพลังป้องกันของมันก็ไร้ความหมายเป้ยเป้ยใช้พลังทั้งหมดที่มีบีบหัวของมันจนมีเสียงกรอบกรอบเหมือนกระดูกจะแตก เสี่ยวหย่าเป้ยเป้ยตะโกน ถังหย่าไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปพาฮั่วอวิห้าวมาที่ข้างๆงูแมนดาร่าอย่างรวดเร็วมีดบินยาวครึ่งชือปรากฏขึ้นในมือของเธอแทงเข้าไปในปากงูแมนดาร่าที่เป้ยเป้ยง้างไว้ปลิดชีพงูแมนดาร่าพันปี แสงสายฟ้าหายไปเป้ยเป้ยถอนหายใจวงแหวนวิญญาณสีม่วงก็ค่อยๆรวมตัวกันที่หัวของงูแมนดาร่า ถังหย่ามองเป้ยเป้ยอย่างตื่นเต้นเป้ยเป้ยพยักหน้าให้เธอรีบเริ่มเถอะไม่คิดเลยว่าจะเจอสัตว์วิญญาณพันปีในเขตชายขอบของป่าใหญ่ซิงโต คุณภาพของสัตว์วิญญาณในป่าใหญ่ซิงโตสูงขึ้นเรื่อยๆจริงๆ ถังหย่ายิ้มไม่คิดว่าจะราบรื่นขนาดนี้ช่วยข้าด้วยพูดพลางนั่งลงข้างๆงูแมนดาร่าแสงสีฟ้าปรากฏขึ้นที่มือขวาของเธอยกมือขึ้นแต่ที่วงแหวนวิญญาณสีม่วงที่อยู่เหนืองูแมนดาร่าทันใดนั้นวงแหวนวิญญาณสีม่วงก็ถูกแสงสีฟ้าที่มือของเธอดูดหลอมรวมเข้ากับร่างกายของเธอ รอยยิ้มบนใบหน้าของถังหยาหายไปเริ่มดูดซับวงแหวนวิญญาณอย่างตั้งใจตอนนี้ฮั่วววี่ห้าวถึงได้รู้ว่าถังหยาก็มาถึงขีดจำกัดระดับ30แล้วที่เธอกับเป้ยเป้ยมาที่ป่าใหญ่ซิงโตครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเพราะมหาแหวนวิญญาณวงที่3ที่เหมาะสมกับเธอแต่พลังวิญญาณของอาจารย์เสี่ยวหยาคืออะไรเถาวัลย์สีฟ้า พลังวิญญาณของเสี่ยวหยาคือย่าเงินครามเหมือนจะรู้ว่าฮั่วอวี่ห้าวสงสัยอะไรเป้ยเป้ยจึงพูดอย่างอ่อนโยน ย่าเงินครามเหมือนกับตำนานของสำนักถังคนนั้นเหรอฮั่วอวิห้าวพูดอย่างประหลาดใจ เป้ยเป้ยพยักหน้าเมื่อหมื่นปีก่อนประมุขรุ่นแรกของสำนักถังก็สร้างชื่อเสียงให้กับสำนักถังด้วยพลังวิญญาณย่าเงินครามต่อมา เขาก็กลายเป็นเทพไม่ได้ทิ้งลูกหลานไว้ในสำนักถังเพื่อรำลึกถึงเขาลูกหลานของสำนักถังจึงยึดถือย่าเงินครามเป็นเกียรติในการเลือกประมุขและทุ่มเทฝึกฝนผู้ใช้วิญญาณที่มีพลังวิญญาณย่าเงินครามแต่น่าเสียดาย ความจริงพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้พลังของย่าเงินครามได้สำนักถังหลังจากที่ผู้แข็งแกร่งในตำนานคนนั้นจากไป ก็ไม่มีผู้แข็งแกร่งที่มีพลังวิญญาณย่าเงินครามที่สามารถยืนหยัดอยู่บนจุดสูงสุดของทวีปได้อีกแต่ประเพณีนี้ก็ยังคงสืบทอดต่อมาไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้พรสวรรค์ของเสี่ยวหย่าในย่าเงินครามถือว่าดีมากและหวังว่าเธอจะก้าวข้ามขีดจำกัดได้ ฮั่วอวิห้าวถามอย่างสงสัยพี่ชาย ถ้าสำนักถังเมื่อก่อนแข็งแกร่งเหมือนในตำนานทำไมถึงเสื่อมถอยลงล่ะ เป้ยเป้ยยิ้มคำถามนี้พอเจ้าไปที่สถาบันสื่อไหลเคอแล้ว ก็จะค่อยๆเข้าใจ มีทั้งปัจจัยภายในและภายนอกมากมาย ตอนนี้สำนักถังเหลือแค่พวกเราไม่กี่คน จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอย่างน้อยก็ไม่มีข้อจำกัดมากวนใจเราแล้ว ส่วนเจ้าน้องชาย เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆ ฮั่วอวิห้าวรู้ว่าเป้ยเป้ยหมายถึงทักษะวิญญาณที่เขาใช้เมื่อกี้ก็เลยเกาหัวอย่างเขินๆข้าก็แค่ลองดูใช้ได้ผลก็ดีแล้ว เป้ยเป้ยพูดอย่างจริงจังแค่ใช้ได้ผลเหรอสัตว์วิญญาณพันปีข้าก็ไม่มั่นใจว่าจะจัดการได้ถ้าไม่มีพลังจิตที่แปลกประหลาดของเจ้าช่วยข้าคงถอยออกมาไม่ได้ง่ายๆก่อนหน้านี้ตอนที่เขากำลังรับมือกับงูแมนดาร่าในช่วงเวลาสำคัญด้วยการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของฮั่วอวิห้าวทำให้เขาคาดการณ์การเคลื่อนไหวของงูแมนดาร่าได้อย่างแม่นยำไม่เพียงเท่านั้นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดคือตอนที่งูแมนดาร่าระเบิดหัว ตอนนั้นในโลกของการตรวจจับทางจิตเป้ยเป้ยรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าหัวของงูแมนดาร่าสว่างขึ้นซึ่งเขาไม่ได้เห็นด้วยตาแต่เป็นความรู้สึกที่มาจากโลกสามมิติของการตรวจจับทางจิตของฮั่วอวิห้าวเขาถึงได้ตอบสนองได้ทันทีไม่งั้นถ้าโดนเลือดพิษนั่นเขาคงถอยออกมาไม่ได้ เรื่องนี้ทำให้เป้ยเป้ยรู้ว่าทักษะที่ฮั่วอวิห้าวใช้เมื่อกี้มีประโยชน์มากแค่ไหนในการต่อสู้เขาประเมินอย่างระมัดระวังว่าถ้าเขาสู้กับศัตรูมีทักษะนี้ของฮั่วอวิห้าวช่วยอย่างน้อยก็เพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้ 20-30% นี่เป็นการเพิ่มขึ้นที่มหาศาลยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นแค่ทักษะแรกของฮั่วอวิห้าว ฮั่วอวิห้าวพูดอย่างหวาดหวั่นงูตัวนั้นจริงๆพี่ชายมันคือสัตว์วิญญาณอะไร เป้ยเป้ยกล่าวว่ามันคืองูแมนดาร่ามีพิษร้ายแรงไม่เพียงแต่ทำให้ชายังทำลายประสาทได้อีกด้วยเป็นหนึ่งในสัตว์วิญญาณธาตุพิษที่น่ากลัวที่สุดร่างกายของมันแข็งแกร่งมาก ดาบธรรมดาทำร้ายไม่ได้มีแค่ปากกับตาที่เป็นจุดอ่อนแต่งูแมนดาร่ามักจะป้องกันสองจุดนี้เป็นอย่างดี ความเร็วก็เร็วมากที่น่ากลัวที่สุดคือนิสัยชอบโจมตีของมัน เมื่อเจอเป้าหมาย ก็จะไม่ยอมปล่อยง่ายๆสำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่5ก้าวแรกสู่ความสำเร็จตอนที่1ด้วยความแข็งแกร่งและพิษที่ติดตัวมาแต่กำเนิดงูแมนดาร่าจึงมีศัตรูตามธรรมชาติน้อยมาก